คำพยากรณ์ดวงชะตารายวัน วันพุธที่ สาม กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ต้องใช้ความกล้าหาญและความขยันอย่างเต็มที่ การลงมือทำด้วยตัวเองจะนำมาซึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ สิ่งที่ควรทำ ลงมือทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว นำเสนอผลงานอย่างมั่นใจ ใช้ความขยันเป็นหลักเพื่อสร้างรายได้ สิ่งที่ไม่ควรทำ ใช้จ่ายตามอารมณ์ ลงทุนในสิ่งที่ไม่คุ้นเคย ประมาทในการทำงานจนทำให้เกิดอุบัติเหตุ ข้อดี การกระทำและความขยันจะนำมาซึ่งความสำเร็จที่คาดไม่ถึง มีพลังงานในการทำงานอย่างเต็มที่ ข้อเสีย มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย อาจมีปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หากใช้อำนาจมากเกินไป การงาน มีโอกาสในการริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือได้รับการทับทามให้ทำงานที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว หากมีการนำเสนอผลงาน จะต้องใช้ความมั่นใจในการนำเสนอ และจะได้รับผลตอบรับที่ดี การเงิน รายรับจะเข้ามาจากความขยันและมานะของตนเอง การลงทุนด้านธุรกิจและการเงิน จะให้ผลตอบแทนที่ดี ควรระวังการใช้จ่ายตามอารมณ์ หรือใช้จ่ายไปกับการซื้ออาวุธและของมีคม ความรัก คนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่จริงใจและจริงจังในความสัมพันธ์ คนที่เข้ามามีแนวโน้มเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำและพร้อมที่จะปกป้องดูแล คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะมีความมั่นคงมากขึ้น มีความเข้าใจ และพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กันและกัน สุขภาพ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี ควรระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่อาจเกิดขึ้นได้ ควรดูแลตัวเองให้มากขึ้น โดยเฉพาะการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ และอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อจากการทำงานหนัก อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม ควรระมัดระวังความขัดแย้งที่เกิดจากการกระทำที่ไม่รอบคอบ หรือการใช้อำนาจมากเกินไป ซึ่งอาจสร้างความไม่พอใจให้กับเพื่อนร่วมงานได้ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหา และอุปสรรคที่พบ ควรเพิ่มความรอบคอบในการตัดสินใจและการกระทำให้มากขึ้น และควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนการลงทุนที่ต้องใช้เงินจำนวนมาก เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้